สวัสดีครับ เจอกับพี่โจอีกแล้วนะครับ กับเกม Bomb Crypto เนาะ โอเค ก็ เมื่อวานหลังจากที่ปรับใหม่พี่โจทำวิดีโอไปแล้วเนาะรายได้มันหายไปเยอะมากเลยเนื่องจากว่า skill ตัวละครของเรามัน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 โดน nerf อะนะ มันความเก่งมันน้อยลงไปมาก แล้วเลือดนานมากกว่าจะเต็มที่พี่โจ๊กอธิบายไปในคลิปที่แล้วนะ ใครยังไม่ได้ดูไปดูซะ ทีนี้ ก็จะมาดูรายได้วันนี้นิดนึงเนาะคือ ที่จะบอกคือตอนนี้ มันโชว์ ศูนย์จุดสอง ก็คือว่า เมื่อกี้พี่โจ๊กไปเผลอกดผิดไปกดเคลมเนาะเพื่อนๆคนไหนที่ทำแล้วเป็นแบบพี่โจ๊กนะ กดเคลมแล้วมันไม่เข้า คือเงินมันไม่ได้เข้ากลับมาที่เรานะเห็นไปเป็นศูนย์ บี ซี อยู่เลย กดเคลมไปแล้วด้วยจริงๆแล้วรายได้วันนี้ของพี่โจ๊กเนี่ยได้ประมาณเมื่อวานเราจบมาที่ประมาณ แปดจุดเก้า เนาะณตอนนี้เวลาประมาณหนึ่งทุ่มยังไม่ครึ่งดีเลย พอดีพี่โจ๊กขยับขึ้นมาหน่อยจะมาคุยเรื่องเรื่องเหรียญเนาะ ก็ รายได้วันนี้เมื่อวาน แปดสิบเก้า ณวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยพี่โจ๊กที่กดกดเคลมไปเมื่อกี้เดี๋ยวพี่โจ๊กโชว์ให้ดูเนาะยังยังไม่นับเหรียญอันใหม่นี้แล้วกันนะเดี๋ยวอันนี้ไว้รายงานพรุ่งนี้แล้วกันว่าเราเริ่มตั้งแต่ศูนย์ใหม่ โอเคทีนี้ที่จะบอกก็คือว่าตอนนี้ ของของพี่โจ๊กเนี่ยก็คือในใน announce นะใน Discord นะเขาบอกว่าใครก็ตามเนี่ยใครก็ตามที่ ที่ fail transaction fail ก็คือ เหรียญไม่เข้าแบบพี่โจ๊กเนี่ยทำยังไงบ้างอย่างแรกเลยเราก็คือ copy MetaMask ของเราอ่ะที่เป็นตัว เขาบอกให้เข้าไปที่เว็บนี้ convert case dot net ตัวนี้แล้วก็ copy copy ตัวตัว address ของ MetaMask เราอย่างเงี้ยเนาะจากนั้นก็เอามาเอามาเพจลงไปในนี้ก็เปลี่ยนของพี่ลองดูนะ copy MetaMask ปุ๊บ อ่ะแล้วพี่ก็เพจลงไปในนี้ เขาก็เขากด lower case คือปรับให้มันกลายเป็นตัวเล็กให้หมดก่อนนะจากนั้นก็ copy ไปใหม่ แล้วก็ไปเช็คที่ไหนเขาบอกว่าให้ไปเช็คที่พอ copy เสร็จแล้วปรับเป็นตัวเล็กเสร็จแล้วปุ๊บไปที่ report bomber crypto io ตรงนี้ เขาก็จะสแกนของเพื่อนๆมาว่า ใครใคร status ใคร fail ใคร successful ซึ่งเขาบอกต่อมาว่า ถ้า ถ้า all fail claim case ก็คือหมายความว่ากรณีที่เคสของเราเนี่ยมัน fail เนาะเขาบอกว่าทีมงานจะ ทำ command ให้ใหม่ แล้วก็ เขาจะ refund กลับไปใน ใน ในในเราอะนะประมาณสามวัน อ่าทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันว่าเฮ้ยแล้วของพี่โจ๊กเงินไม่เข้าเนี่ยมันไปไหน อ่าอ่ะเรามาเริ่มลอง search address ของของพี่โจ๊กดูก่อนเนาะเมื่อกี้ก๊อปแล้วทำตัวเล็กเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วก็ก๊อป เห็นไหมครับของพี่โจ๊กมันขึ้นเนี่ยวันนี้รายได้พี่โจ๊กอยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดสามเจ็ด เมื่อวาน แปดสิบเก้า เนาะแปลว่าวันนี้ทั้งวันเนี่ย เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า ประมาณหกเหรียญ ถ้าถ้าถึงประมาณสองทุ่มครึ่งตามทุกวันเนี่ยก็คิดว่าน่าจะได้ประมาณสักเจ็ดเหรียญน้อยกว่าเมื่อวานนะเมื่อวานได้แปดเหรียญเนาะอ่า ก็แต่หนักกว่านี้อีกคือวันนี้พอเผลอกดเคลมไปปุ๊บแล้วมันดัน fail อีกนะไม่เข้าด้วย พี่โจก็เลยมาทำคลิปนี้ให้ดูก่อนว่าขั้นตอนเนี่ยพอเพื่อนๆทำถึงแค่นี้นะก็จบตรงนี้เลยแล้วเดี๋ยวเรารอดูกันว่าเหรียญเราจะเข้าไหมเพราะว่าในนี้มันก็จะเป็น record ของเขาเนาะทีมงานก็จะมาดูมา search ดูว่าใคร fail แล้วก็จะมาทำแก้ให้เรากลับเอาเงินเข้าในระบบให้เราทีนี้เงินมันจะเข้าในเกมในหีบสมบัติเราหรือจะเข้าใน กระเป๋าเงินของเราเดี๋ยวถึงเวลาพี่โจเข้าแล้วพี่โจจะมาทำคลิปบอกนะ วันนี้ก็ มาบอกสั้นๆแค่นี้แหละสรุปก็คือรายได้ของวันนี้เนี่ยอยู่ประมาณสักเจ็ด เหรียญไม่เกินนั้นถ้านับถึงสองทุ่มครึ่งนะอาตีสักหกเหรียญก็ได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันใหม่นับตั้งแต่ประมาณสักทุ่มครึ่งก็ได้เนาะ เรามาดูกันใหม่ว่ารายได้ต่อวันทุกวันนี้จะเหลือเท่าไหร่แล้วเรื่องที่สองก็คือเรื่องของการเคลมที่พี่โจบอกไปแล้วนะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่กดเคลมไปแล้วแล้วมันไม่เข้า ก็ทำอย่างที่พี่โจว่านะ โอเคแล้วเดี๋ยว วันต่อไปมีอะไรเดี๋ยวพี่โจมาเล่าให้ฟังต่อเนาะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ